ัคท่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องมือสุขุขคนเนาะที่ตามรับส้มเมื่อนี้ก็มาพบกับสสนยวหายอยู่หน้าคือเก้านมาพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสสนยังดำหน้ายังไปท่านในเลแล้วทุกคนเลยไปเสื้อวไได้นะนี่ตอนนี้ค่อยกะในเมื่อน,นี้ค่อยกะสซีมาลอกการน,นะพ่อแม่พี่น้องเดียวดีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งและที่ตามรับส้มไปเบิงเ้งลกันนี่นะทุกคนสองสามมือกินเอาผลโตกลิดมดมือมดขึ้นทุกคนเลยนี่ขันหน้ากับขัจะหลอกจะหลอกกิน น้ำลายลงพูแล้วก็กวห,วกกห้ากับซีอยู่ต่อหน้าผู้ละทุกคนเลยห้ากับซีได้โลกามือนนี้นะโลกาดำหน้าคือเก่าเพราะว่าหน้าเขาเนี่มาท่านได้แล้วเนาะผูเขาบวาดกับเพิ่นกับไทยหน้านะห้ากัสซีได้โลกาพอก,กาห้าใหญ่เนี่ยน,นะแต่ดำสุกินีห้าไปเอากาหน้าเขาเลยนะทุกคนเขายัางไม่ได้โลกาห้าถือว่าเ้ามาหอตะกาเนาะนี่กากระเขียวงามนี่นี่วันนี้ห้ากัสีได้ลงโลกาก็น,นะนี่ มันยังน้อยอยู่หากับโงนี่แหละเอาลกได้หลายค่ะฤษีได้ไปดับนะทุกคนเบอรวาดเพื่อนไทยท่ายอยู่ตอนนี้บ่วาดเพื่อนกะมาลกซ้อยละคาดแล้วหรือเ่ตอนนี้เพื่อนก็คาดแล้วเนะาะกะเหาก็ ตัวโรคได้ลายเติมห้องกัสิได้มัดนะวันนี้นะขนาดนะครับใช่ครับกัสิได้มัดก้าก็น้อยตัวโรคไดลายก็นนกยบแบบมาแล้วห้องกัสิได้เอาไปดำเลยนะเพราะวาดทุ่งชาดแล้วล่ะก้าก็น้อยหน่อย พี่มาค่ะเนี่ย2มัด น้วอดันที่ได้เ2 2มากคนจะต๊ลงมาแล้วนตอนนี้ห้าก็บสีให้บ่วาดอันสีให้บ่วาดห้าไปดำน่ะวันนะี้นะเพราะว่าเลาลบได้ได้12มาดนึงนะทุกคนเ้าก็สีเอาไปดำก่อน คนกระตุกทุกคนเนาะแง่ๆๆเดี๋ยวไม่เ,เขาก็เอาเข้าแล้วนะไปไปกันเลยทุกคน,นเปิ้ลหน้าพุ่นละเพิ่นไข่เพิ่นเพิ่นไถ่แล้วก็คาดไว้สองเฮิรว่าจะเฮิรว่าจะถ่ายคาดได้นะสองเฮิรนะ์สเดี๋ยวสองมัดเขาก็จะได้ฮิวอ่ะ ต้มเลิกเลยจำจำตะพุนมาก็ได้ Ini bawang. เากระดำเห้ากระดำได้เฮอหนึ่งแล้วนี่ถือก้ากาเลยสองมัดนี่นะทุกคนตอนนี้ห้ากระดำได้เฮอหนึ่งและห้าสีขึ้นไปหาให้ยูฮ็ดจินก็เนาะเดี๋ยวที่ตามเปนเบื้องนำกันเลยนะทุกคนห้าสีได้อย่างกินมาเนี่เดี๋ยวห้าสีขึ้นกันเลยนะตอนนี้ค่อยก็ขึ้นมาหอดเพลงเนาะอันบ่าวาดเพิ่นอ่ะตึกกิลุงทุกคนเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งก็เลยเอาเพิ่นสีได้บ่นตึกกิลุ่งเอาปลานะ ร้อยจะกินตอนเทงเพื่อนลงไปทึบชิลุงเดียวเฮาไปเบิ่งนํากันเลยนะทุกคนเพราะว่ามีมีแนวกินเนาะเฮากับชิลุ่เฮาก็เลยสีไปหาทึบชิลุงเอาป่านะไปเฮาสีลงไปเบิ่องวาวาดเป็นทึบชิลุงก่อนนะชิลุงกาจิลุงจิลุงที่ยันทุกคนมีแม่นั่นมีแม่นจิลุงสิ่งคือนเขาได้อยู่นโตก๊ะกับน้ำก็ลายอ้อซาราบายเลยนะโตละ หลายบ่ะโ้แดดแต่กระปูทุกคนเจอได้แต่กระป,ปูกับหอยปลาเพรานยังไม่ทันได้เนาะคันจิลุงซิ่งจะได้ดอยนี่จิลุงจิลุงทีนี่ทึกระทึดแต่ปลาน้อยนั่นแหละกับน้ำกับหลายนี่เนาะเป็นสีง่ายบนตึกก่อนนะเพราะมันบิถื๊ บนกับโต๊ะได้เลยบีทึ่เอาละครั้งจองน้อยย่านโทรศัพท์เป๊ะนะทุกคนครั้งจองอันเท้าบาววดเพื่อนอันตึกป่านะแต่คือสีไม่ได้กินด้วยนะทุกคนเพราะว่ามือโยแล้วบีทึสจ,จะโตจใช่ได้ป่าคนะคือสีได้กินแจกกับปูเพื่อนจักเพราะว่าเพื่อนได้กับปูสี่ห้าโตนะ นี่จะสอนเพป็นเป็ดคนย่อทุกคนเลยเป็นเดียวนะว่าคอยย่อประมาณเดี๋ยวทาเบิันนำสอนเพป็นมืออาเพป็นชิมานหรออือบอถือว่าป่ามันไม่ได้ยุ่งนะมันนี่กปปะคนศิลปว่าตึกปลาบ่ได้นะทุกคนได้แตก่กระปุยล่าเฮาชีจีก้กระปูป่นมานนี่นะ ป่อนอีกคับมะเขืออัน,นนี้มะเขือกะเดี๋ยวให้ชิบิจี้กับปูก่อนนะพ่อจะขึ้นมานะจะตึกิลุงกะเพราะว่ามันมีได้เนาะฝนจะตกแง,ง,ง,ง่งแง่งเดี๋ยวเขาก็ชิมมาจี้กับปูล้วเพราะว่าได้แต่กับปูจีจ้กับปูป่นนะแต่บางคนจะต้มเอาใ่สำหรับค่อยนะ่ะเข้าชิจี้แล้นะ เ้าก็ใกล้จีสุกแล้วนั่ะล่ะจีน้อยมันก็จีสุกเลยเ้าก็สิได้สิได้จีมาคิดมันกะนี่ปนกับปูหน้าเด้อมือนี่แนวกินข้าวถูกพ่อแล้วมั้งสุกละพ่อละเอาก่อนเลยโว้ยหวานเมาสิได้จีมาคิดมันกะ ก็ไฟก,กับบีมีทุกคนเลยนี่จะโตในสองซี่หกตัวอาสิดิปอลเอาหกตัวน้องเพราะว่าป่นลายกั้ยานมันบมแซ่บนะอีตัวนี้เห่าสีมาห้อยมาขี้จี้นี่มันก็เพรกระปูงก็จี้สุดแล้วไปยังไม่เอี่ยมเอาแต่ไปนอยเอาไปนี่

กล้ามก็เริ่มเป็นยอกินมาด้วยแต่นี้แกะๆกับปูเชือ่อนั่นทุกคนแต่ไม้น้อยมปนกระนังกินกล้ามมันอยู่อ่ะ เลนะนะนี่ก็ดูว่าตามแล้วนะป่นกระปูนี่เอาน้ำมากร่อยนิดนึงกินห้องมัน,นี่ก็ประมาณนี้ละป่นกระปูกับมันมันคือซองสามโนยมาเด้อคนฆ่ามนกันกินป่นกระปูมาเด้อคนฆ่ามนกันเด้อ ภาพบล็อกฮะไปเลย ะทุกคนตอนนี้ค่อยกากินข้าวกินน้ำอิ่มไหมนะกะจีได้พักผ่อนนะบะเนียสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าบไม่อย่งางไรทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบใจพูดตามพั่สมบา,บายยทุกคน